สวัสดีค่ะ ข้าพเจ้านางสุรีศรีสวัสดิ์ครูโรงเรียนบ้านหนองบอนนายนานนท์อนุสรณ์วิทยาฐานะชำนาญการ กลุ่มสาระการเรียนรู้ปฐมวัย สอนระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2/2 วิชาเตรียมความพร้อมปฐมวัย ข้อมูลการลากิจ 1 ครั้ง 2 วัน งานที่ได้รับมอบหมาย ครูประจำชั้นอนุบาล 2/2 หัวหน้าสายชั้นอนุบาล หัวหน้าเวรวันพฤหัสบดี คณะกรรมการรับนักเรียนระดับปฐมวัย งานสวัสดิการโรงเรียน และงานอื่นๆตามที่ได้รับมอบหมาย ข้าพเจ้าขออนุญาตรายงานการปฏิบัติงานตามข้อตกลงในการพัฒนางานดังนี้ 1. ด้านการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้ร่วมจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาระดับปฐมวัย ที่สอดคล้องกับหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย พุทธศักราช 2560 กับคณะครูสายชั้นอนุบาลโรงเรียนบ้านหนองบอนนายนานนท์อนุสรณ์วิเคราะห์และออกแบบหน่วยการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด ตามหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย พุทธศักราช 2560 เพื่อให้ผู้เรียนได้พัฒนาสมรรถนะและการเรียนรู้เต็มตามศักยภาพ ให้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา ผู้เรียน และท้องถิ่น และสามารถแก้ปัญหาในการจัดการเรียนรู้ได้ โดยดำเนินการจัดกิจกรรมแบบ Active Learning โดยให้นักเรียนลงมือปฏิบัติจริง ใช้สื่อที่หลากหลายที่มีอยู่ในท้องถิ่น มาพัฒนานักเรียนให้เกิดการเรียนรู้ มีการวัดและประเมินผลที่หลากหลายตามสภาพจริง และนำผลการวัดและประเมินผลของผู้เรียนมาวิเคราะห์เพื่อตรวจสอบความก้าวหน้าและพัฒนาผู้เรียน 2. ด้านการส่งเสริมและสนับสนุน การจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้จัดทำข้อมูลสารสนเทศของนักเรียนเป็นรายบุคคล เพื่อศึกษาวิเคราะห์ผู้เรียน จัดทำระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ด้วยการจัดตั้งกลุ่มไลน์เพื่อเป็นช่องทางในการติดต่อสื่อสารกับผู้ปกครอง และออกเยี่ยมบ้านนักเรียน ตามบริบทและความเหมาะสม เพื่อศึกษาปัญหาและหาแนวทางแก้ไข 3. ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ข้าพเจ้าได้เข้าร่วมการอบรม การประชุมรูปแบบต่างๆ ทั้งแบบออนไลน์และออนไซต์ มีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อแก้ไขปัญหา และพัฒนาการจัดการเรียนรู้ นำความรู้และทักษะที่ได้จากการศึกษาอบรม มาพัฒนาการทำงานอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้นักเรียนได้รับการพัฒนาอย่างเต็มตามศักยภาพของแต่ละบุคคล ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียนเรื่อง การพัฒนาทักษะพื้นฐานทางคณิตศาสตร์โดยใช้นิทานสำหรับเด็กปฐมวัย สภาพปัญหาของผู้เรียนและการจัดการเรียนรู้ การจัดการเรียนการสอนระดับปฐมวัยที่ผ่านมาพบว่า ครูผู้สอนต้องมีการพัฒนาและส่งเสริมทักษะพื้นฐานทางคณิตศาสตร์ให้แก่ผู้เรียน เพราะมีความสำคัญอย่างมากในชีวิตประจำวัน จึงต้องมีการจัดกิจกรรมเพื่อพัฒนาทักษะพื้นฐานทางคณิตศาสตร์โดยใช้นิทานสำหรับเด็กปฐมวัย วิธีดำเนินการ ได้มีการศึกษาหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย ศึกษาปัญหาของผู้เรียน ศึกษาเทคนิคและวิธีการจัดกิจกรรม เพื่อพัฒนาทักษะพื้นฐานทางคณิตศาสตร์สำหรับเด็กปฐมวัย เพื่อออกแบบหน่วยการเรียนรู้ตามมาตรฐานคุณลักษณะและตัวบ่งชี้ ศึกษาการจัดประสบการณ์การเรียนรู้โดยใช้นิทาน ใช้กระบวนการ PLC เข้ามาช่วยในการแก้ไขปัญหา พัฒนาสื่อและนวัตกรรมที่มีประสิทธิภาพ ออกแบบการจัดกิจกรรมแบบ Active Learning จัดกิจกรรมการเรียนรู้การใช้นิทานเป็นสื่อ พัฒนาทักษะพื้นฐานทางคณิตศาสตร์ให้กับเด็กปฐมวัย ผลลัพธ์ที่เกิดกับผู้เรียน เชิงปริมาณ นักเรียนชั้นอนุบาล 2/2 จำนวน 17 คน ได้รับการพัฒนาทักษะพื้นฐานทางคณิตศาสตร์ โดยใช้นิทานสำหรับเด็กปฐมวัย มีพัฒนาการสูงขึ้น95%ของนักเรียนทั้งหมด เชิงคุณภาพ นักเรียนชั้นอนุบาล 2/2 มีการพัฒนาทักษะพื้นฐานทางคณิตศาสตร์ โดยใช้นิทานสำหรับเด็กปฐมวัย ซึ่งเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวัน ทำให้นักเรียนมีความสามารถในการคิดอย่างมีเหตุผล และใช้ในการแก้ไขปัญหาต่างๆได้ดี ทักษะพื้นฐานทางคณิตศาสตร์ เป็นสิ่งที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง เพื่อเป็นพื้นฐานในการเรียนรู้ต่อไป ทำให้นักเรียนมีเจตคติที่ดีต่อการเรียนรู้ และการแสวงหาความรู้ ตรงตามคุณลักษณะที่พึงประสงค์ และตัวบ่งชี้ในหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย ขอบคุณค่ะ